สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมมารับตัวเจ้า Travo นะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากโตโยต้านนทบุรีนะครับผมวันนี้นะครับบริษัทนะครับให้เราเอารถตัวอย่างนะครับไปทดลองนะครับ ว่าขับขี่ดีไหมนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ จากเจ้า Travo คันนี้นะครับปักมาดู วันนี้ผมพามารีวิวนะครับรถกระบะ Toyota Hilux Travo ตัวใหม่ล่าสุดนะครับนี่นะครับ โฉมใหม่ใช้ลายกว่าเดิมนะครับ อันนี้เป็นสีเทาลัมโบนะครับผมนี่นะครับไฟหน้าโฉบเฉี่ยวนะครับนี่ไฟหน้าโฉบเฉี่ยว ไฟ daylight อยู่ตรงไฟมีไฟ daylight นะครับแล้วก็มีสปอตไลท์ด้านล่างนะครับผมนี่ครับดูร่วมสมัยมากขึ้นนะครับนี่ครับด้วยไฟหน้าและเส้นสายนะครับผมนี่นะครับเส้นสายแบบเปลี่ยนไปนะครับ ดูสวยแล้วดูหล่อกว่าเดิมนะครับผมนะครับ ในรถคันนี้นะครับผมเดี๋ยวพามาดูด้านหน้านะครับผม ด้านหน้านะครับ ดูทันสมัยและร่วมสมัยนะครับ ผมนี่นะครับ ดูดิ โอ้โห ดูโฉบเฉี่ยวและดูดุดันนะครับ ผมคันนี้สำหรับเจ้า Travo นะครับผมและช่วงล่างผมว่าน่าจะมีการเปลี่ยนไปนะครับ ผมช่วงล่างนะครับ ผมเพราะเมื่อกี้ ผมขับดูแล้ว เหมือนมันนิ่มกว่าเดิมอะแล้วแบบ มันขับดีกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนที่ผมขับมาจากโชว์รูมเลยดีกว่านะครับนี่ครับขับแล้วแบบเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเป็นรถที่ขับดีนะครับผมนี่นะครับ การเปลี่ยนไปนะครับ มีบันไดนะครับผม นี่กันลื่น มีบันไดข้างนะครับ ผมภายในสวยๆเลยครับ ผมออกแบบใหม่นะครับนี่ครับนั่งสบายมากเห็นไหม ดูภายในกันก่อนนี่ครับ ดูพวงมาลัยดิพวงมาลัยนี่ก็สวยเลยครับ ออกแบบได้ร่วมสมัยมากครับผมนะครับ ดูสวยงามนะครับ ผมมีจอกลางแบบตั้งนี่ดูดิจอกลางขนาดไม่แน่ใจว่า 12 นิ้วหรือเปล่านะครับ ดูแบบใหญ่กว่าเดิมแน่นอนครับผมนะฮะไม่แน่ใจว่า 12 นิ้วหรือเปล่านี่นะครับ ดูดิ ทุกอย่างสวยงามเห็นไหม สวิตช์กระจกนะครับ ออกแบบใหม่นะครับ นี่เป็นหนังนะครับ ผมเนี่ยออกแบบใหม่บุนุ่มหมดเลยบุนุ่มหมดเลย มีแค่บางชิ้นที่ไม่บุนุ่ม แต่ส่วนมากจะบุนุ่ม เหมือนว่าบุนุ่มครึ่งหนึ่งไม่บุนุ่มครึ่งหนึ่งนะครับนี่ดูที่วางแก้วนะฮะเห็นไหม เวลาปิดก็แบบนี้เลย เอ้ช่องแอร์หล่อๆ ช่องแอร์หล่อๆเลยนะครับ นี่ หัวเกียร์ใหม่หาดูเกียร์กลางนะครับผม เกียร์กลางใหม่จอใหม่ช่องแอร์ใหม่ ผมยังบอกเลยว่า โหถ้าชุดนี้นะ ไปอยู่ในลัมโบของเรานะโหโคตรเฟี้ยวอ่ะเห็นแล้วชอบเลยครับแล้วรถเป็นรถที่ขับดีด้วยนะครับเมื่อกี้ผมก็ขับมาจากรังสิตเมืองเอกนะครับ ขอบคุณศูนย์โตโยต้านนทบุรีนะครับ ให้รถเรามาทดสอบและมารีวิวนะครับผมดูนี่เบาะนุ่มด้วยนะ เบาะนุ่มนะ เบาะนุ่มด้วย ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่เส้นสายลายกระบะเปลี่ยนใหม่นะครับ แตกต่างไปจากเดิมนะครับผมเห็นไหมฮะนี่นะครับ มีบันไดเหยียบขึ้นเรียบร้อยเห็นไหมครับ มีการลื่นด้วยนะครับเห็นไหม มีบันไดเหยียบขึ้นเรียบร้อยนะครับ มีการลื่นนะครับผมนี่ฮะ กันชนหลังสไตล์แบบใหม่พร้อมเซ็นเซอร์นะครับผม นี่ฝาท้ายเป็นโลโก้ตัวนูนนะครับนี่ครับ หล่อๆกันเลยแบบนี้นะครับสำหรับเจ้า Hilux Travo นะครับโฉมใหม่ล่าสุดนะครับผมดูสากลมากขึ้น ดู เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือจากโรงงานเลยนะเราต้องบอกก่อนนะ เราต้องบอกก่อนนะดูนี่นะ นิ่มๆนะ ไม่ได้กระแทกแรงนะดู ไม่ได้กระแทกแรงนะ คือมันมีตัวช่วยยกเนี่ยเวลายกก็เบาๆเลยแต่เวลากระแทกเมื่อกี้ดูเหมือนกระแทกแรงจริงไม่ได้กระแทกแรงนะ ดูนะเนี่ยเวลาจะยกนะเนี่ยยกเบาๆนิ้วก้อยนิ้วก้อยเห็นไหม เห็นไหมอันนี้คือปิดฝาท้ายนะโดยนิ้วก้อยนะ นี่ สะดวกมากขึ้นตอนเปิดก็ เดี๋ยวจะร่วงแรงแต่ไม่แรง <laughs> เดี๋ยวเวลาดูในกล้องมันเหมือนแรงนะ นี่ครับคือเราไม่ต้องออกแรงเยอะ ทั้งปิดและเปิดเนี่ยเราเปิดแบบดูดิจะแบบนิ่มๆเลยอันนี้นิ้วก้อยเหรอ นี่นะดูดินิ้วก้อยนะเราปิดแบบเนี่ยดูดินิ่มๆเลยเห็นไหมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าปกติอ่ะใครลองไปลองดิว่า เอานิ้วก้อยรับแบบนี้ได้ไหมเดี๋ยวอันนี้นี่เนี่ยดูดิ เห็นไหม นะครับ มันเป็นช่วยอ่ะมันทำให้ช่วยแบบว่าให้เบาอ่ะให้เบาทั้งปิดและเปิดไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับผมนะเดี๋ยวพามาดูช่วงล่างก่อนดีกว่านะครับเซตมาใหม่มันขับดีมากเลยนะล้อก็เป็นลายใหม่นะครับผมนี่นะล้อเป็นลายใหม่อ่ะพามาดูถ้าพูดถึงเรื่องล้อนะครับผม ดิสสี่ล้อ เห็นไหม ดิสสี่ล้อนะอันนี้ล้อหลังนะไม่ใช่ล้อหน้านะเห็นไหมครับ ไม่ใช่ดำนะครับผมเป็นดิสเบรกสี่ล้อเป็นสีดำด้านนะครับแม็กนะครับผมนี่ครับดิสสี่ล้อนะครับผมนี่เห็นไหม ดิสสี่ล้อนะด้านหน้าและด้านหลังนะครับเป็นดิสเบรกนะครับผมนี่นะเห็นไหม นี่ เป็นดิสเบรกนี่ ก็เฟี้ยวอ่ะ นะครับผมก็ด้านในนะครับผมก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับจากเก๊ะกลางนะครับผมนี่ให้ดูก่อนอันนี้เก๊ะเก็บของนี่ แล้วก็มีเก๊ะด้านบนนี่นะครับผมคือปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับดูไฉไลกว่าเดิมดูร่วมสมัยนะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับผมบูหนังด้วยนี่หนังนะบูหนังนะเนี่ย ดูดิสวยช่องแอร์เนี่ยผมพี่ชอบมากเลยเดี๋ยวพี่ยังบอกเลยว่าเฮ้ยถ้าลัมโบพี่เป็นอย่างนี้นะโหโคตรเฟี้ยวอ่ะ เนี่ยพี่อยากได้แบบนี้มากเลยอ่ะครับผมเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะเลยนะครับแล้วก็ขับสบายด้วยช่วงล่างก็ดีนะครับผมใครที่แบบว่ามองหารถใช้งานนะครับสำหรับ Toyota นะครับผม Travo คันนี้นะครับผมรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวขอเสริมอีกนิดนึงนะครับผมเห็นด้านหน้าแล้วนะครับผมช่องลมเป็น Aerodynamic นะครับผมซึ่งลมจะเข้าด้านนี้ ตีออกด้านนี้ฟืบแล้วก็ไปฟึบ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 นี่นะครับช่วยระบายความร้อนได้ดีนะครับผมนี่นะครับสำหรับ
เอาจริงๆก็คือลมตีเข้าไปข้างในแหละ
ได้ลมตีเข้ามาข้างในแหละปุ๊บอาจจะตีเข้านี่ออกนี่หรือตีเข้านี่ออกนี่ เราก็เป็น Aerodynamic นะครับผมมีกล้องหน้านี่นะครับผมมีกล้องหน้านะเราต้องบอกก่อนนะครับมีกล้องรอบคันเลยดีกว่าไม่ได้มีเฉพาะกล้องหน้านะมาดูก่อนจะเต็มนะฮะกล้องมีรอบคันนะครับผมนี่นะครับ ดูดิหูยโคตรหล่อนี่นะครับ ขับในเมืองง่ายเลยนะครับแล้วคันนี้นะครับมี BSM นะครับผมคือว่าถ้ามีรถด้านข้างนะครับผมจะมีไฟสีส้มนะครับโชว์ที่กระจกข้างนะครับผมเพื่อให้รู้ว่ามีรถด้านข้างนะครับผมไฟสีส้มจะโชว์เลยนะครับ BSM นะครับ BSM นะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมนี่ดูเห็นไหม มันจะมีโชว์อยู่ตรงนี้นะครับสองข้างเลยนะครับผมนะครับก็สำหรับใครที่แบบว่า มองหารถใช้งานนะครับสำหรับ Toyota Travo นะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับผม Toyota Travo นะครับผมสามารถติดต่อ ศูนย์ Toyota นะครับนนทบุรีได้เลยครับผมแล้วจะมีเซลล์นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับสามารถลองขับดูก่อนได้นะครับก่อนที่ตัดสินใจซื้อนะครับสามารถเช็คเครดิตได้นะครับว่าเราต้องดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับสามารถติดต่อสอบถามก่อนได้นะครับผมว่า เราจะผ่านหรือเปล่าในเรื่องเครดิตของเรานะครับเซลล์ใจดีมากนะครับใครที่บอกว่าอยากจะหล่อก่อนต้องรีบเลยนะครับรีบหล่อก่อนเลยนะครับได้ไปก่อนหล่อก่อนนะครับผมเราต้องบอกก่อนว่าอยากหล่อต้องรีบเลยนะครับกับ Toyota Travo นะครับซื้อวันนี้หล่อวันนี้ซื้อพรุ่งนี้หล่อพรุ่งนี้ถ้าซื้ออีกปี2ปีนะครับคนอื่นก็มีเยอะแยะเลยคราวนี้เราก็ซื้อก่อนหล่อก่อนนะครับใครสนใจก็ ศูนย์โตโยต้านนทบุรีนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ